สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านหนองกุงพัฒนานะครับซอยบ้านดอนดูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายอยู่2ตัวนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่ว่ารับประกันท้องของบิ๊กเบิร์ดนะครับแล้วก็แม่สาวแม่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาแบบใดเนี่ยนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีสองสาวนะพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับผมที่ว่า
พัน ผสมติดท้องเรียบร้อยค่ะ
รับประกันทองของบิ๊กเบิร์ดนี้นะครับผมเดี๋ยว มีซื้อป่ะครับแม่นี่
ชื่อแม่ทับทิมค่ะ
แม่ทับทิมแม่ทับทิมนี่สูงหลายปานใดครับ
สูง 139 บวกค่ะ
139บวก เชื้อสายมากเลยครับนี่
สายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรก็คือทองบิ๊กเบิร์ดนี่เป็นทองที่ไหนครับ
เป็นท้องที่สองค่ะ
ทองที่สองจักเดือนแล้วครับนี่
เข้า5 เดือนค่ะ
รับประกันทองนะครับเนาะ
รับประกันท้องค่ะ มี
คือ
คลิปอัลตราซาวด์ให้ดูพร้อมค่ะ
หมอมาตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับมีคลิปยืนยันนะครับผม ก็คือมีหลักฐานครบตรวจ
ประกันค่ะค่ะ
ประกันพร้อมนะครับเท่ากับว่าซื้อหนึ่งได้สองนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสีให้พี่น้องเบื้องอัตลักษณ์กันเบื้องหน้าเขานะครับเขาเป็นวงอันนี้เขาเรียกเขาอย่างเขาคันซิงที่ครับ
เขาคันสิง
เขาคันซิงนะครับมันก็สีบ่อกว้างบ่แคบนะครับพองาม พอสวยนะครับผมสวยเบิ้งนะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีเห็นอกเผาเด่นเลยนะครับแข้งขาไง
โครงสร้างดีค่ะ
โครงสร้างดีนะครับแม่นี่ออกติดสีดอกเหล้าหน่อยนึงนะครับเนาะ
ติดตกน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
กะควายท้องเพิ่งแยกลูกไปจักเดือนนะครับท้องลูกแรก
ลูกได้ กี่เดือนนะ8 เดือนค่ะ
เอาลูกแรกเป็นลูก
ลูกคู่ค่ะ
ชายนะครับเนาะ
ค่ะ
กะลูกที่สองก็เป็นรุ่นของบิ๊กเบิร์ดเลยนะครับที่ว่า รับประกันทองของบิ๊กเบิร์ดโครงสร้างไงครับแม่นี่เบิ้งเอานะครับนี่อัตลักษณ์โครงสร้างแข้งขาใหญ่เลยนะครับเบิ้งพัวหางเป็นพัวเลยนะครับผมพัวลงมาเรื่องเครื่องขาเลยนะครับนมซีเต้านะครับผมชัดเจนดี นะครับ เบิ้งรอบๆกันเบิ้งอ่างกันนะครับแข้งขาดีครับแม่นี่เบิ้งเล็บนะครับเล็บกะจิกดีนะครับนี่
ค่ะ
เล็บ เบิกมนงามดีครับนี่โอ้เป็นจีบเนาะเนาะ
ค่ะ
สวยนะครับตาก็สวย นะครับแม่ทับทิมนะครับเนาะนี่มันพี่ แม่ทับทิมซื้อแม่ทับทิม
ค่ะ แม่ทับทิมค่ะ
นะครับสูง139นะครับรับประกันทองของบิ๊กเบิร์ด เปิดหนึ่งได้สองนะครับสิเปิดไลฟ์ไปเลยครับนี่
เปิด 125,000 บาทค่ะ
125,000ต่อรองราคาเลยนะพี่เนาะ
มีค่ะราคาเกษตรกรเลยค่ะ
ก็คือซื้อหนึ่งได้สองได้สายผ้าหน้าพร้อมเลยเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดนะครับนี่
ค่ะ ใช่ ใช่รับประกันค่ะ
ก็คือบิ๊กเบิร์ดนี่ทรงลูกดีแล้วนะครับเนาะกาแม่โครงสร้างใหญ่ ได้ลูกของเป็นรุ่นของลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับซื้อในสอง125,000 บาทต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพี่
ต่อได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
084ค่ะ
ครับ ครับ
290 2838ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับ บ้านหนองกุงพาหน้านะครับ ซอยบ้านดอนดูนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเปิดแม่แรกไว้นะครับ
ค่ะ
แม่ทับทิมสูง 139ซื้อหนึ่งได้สองรับประกันทองของบิ๊กเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
ตรวจทองเรียบร้อย นะครับผม125,000นะครับอันยังให้พี่น้องเบิ้งนะครับ รับประกันตามนี้เนาะ
เอกลักษณ์ของเพชรอุดรควายเงา
ตัวเด็อันนี้ก้อยเงาเห็นป่ะครับนี่ เบิ้งนะครับเพิ่นว่าเอกลักษณ์ดินนะครับ โครงสร้างดีนะครับผม แม่นี่ก็ยังไปได้อีกอยู่นะครับในเบื้องโครงสร้างเนี่ยเอาคันคุ้นให้เต็มๆนี่คนละตัวเลยนะครับนี่สำหรับแม่นี่นะครับนี่ก็ตกน้ำเบียงนิดนึงก็เอาไปพัฒนากันได้ไปรุ่นลูกบิ๊กเบิร์ด นะครับผมอ่ะ125,000นะครับต่อรองราคากันได้นะครับผม เดี๋ยวสิไปเบิ้งสาวน้อยกันต่อนะครับ ครับมาเบิ้งตัวที่สองกันเลยนะครับ เป็นสาวน้อยนะครับ ผมมีซื้อบ่นะพี่
ชื่อถังทองค่ะ
น้องถังทองนะครับ เชื้อสายมากเลยครับนี่
สายเจ้าซันค่ะ
สายเจ้าสั้นนะครับผม
ค่ะติดเจ้าซันมาอัตลักษณ์
แต่ว่าบ่มีใบเกิดมานะครับเนาะ ไออายุหลายปีแล้วครับนี่
1 ปี 6 เดือนค่ะ
ปี6 เดือนนะครับเอาเดี๋ยวพี่วัดส่วนสูงให้พี่น้องเบิ้งนำนะครับ ผมปักเลยนะครับ
130 บวก
ก็คือวัดไปก่อนนี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ130พอดีตรงขีดนะครับ ผม อ่ะนี่ครับผม น้องถังทองนะครับ อายุปี6 เดือนสูง130นะครับ เบิ้งเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ้งอัตลักษณ์กันนะครับ อัตลักษณ์เด่นเลยนะครับ นี่ หัวหมอทองสวยนะครับ ขวัญคู่นะมีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ขวัญทัดดอกไม้
คนทัดดอกไม้ก็มีนะครับนี่สวยนะครับขวัญสวยเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเบิ้งหน้าตาลก้อนนะครับ เบิ้งอ่องคอนะครับ เบิ้งแข้งเบิ้งขาเล็บสวยนะครับ ผม เบิ้งรอบๆกันนะครับ ขวัญจับดีนะครับ แม่นี่ขวัญดีนะครับ มีขวัญทัดดอกไม้แล้วก็สองขวัญคู่หนานะครับขวัญสองขวัญหามเงินหามทองมีนะครับ แผ่นหลังไง นะครับ ผมแผ่นหลังไงเลยนะครับ คอตันดีนะครับ ตัวประคอข้อประเข็ง นะครับนี่ สันปลาบูหลังสวยนะครับ พันท้ายเต็มมาท้ายใหญ่นะครับ สาวน้อยนี่โอ้เนื้อหนังเต็มเลยนะครับ เนื้อหนังนี่เต็มนะครับนี่ฝั่งนี้ขวัญจับดีเลยนะครับ อันนี้ก็สองขวัญด้วยกัน
ทีมใหญ่ค่ะสวยค่ะ
นะครับสองขวัญคำหาท้องกัน อันนี้เป็นขวัญโทนี้กันจ้องนะครับเนาะนี่ครับ
ค่ะ
นี่เบื้องไล่มาจากแผ่นหลังครับ แผ่นหลังไล่มาหาข้อนี่ เป็น
แบนเรียบ
เลือ <laughs> เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สวยเลยนะครับ แม่นี่โอ้
สวยมาก
สวยนะครับแม่นี่สวยเบื้องตัวจริงกันได้นะครับ นี่อัตลักษณ์เด่น
ตัวยาวค่ะ ดูตัว
นี่ลำตัวนะครับโครงสร้างนะครับ อัตลักษณ์เด่นโครงสร้างได้แล้วก็ขวัญจับดี แข้งขาใหญ่บั้นท้ายก็สวยนะครับบั้นท้ายเต็มนะครับ เนื้อหนังสีชมพูนมสีเต้า นะครับ ผม
ขาไม่ถกไม่ถอนหางไม่ดอก
รับประกันตำหนิที่เก่านะครับเนาะ
เหมือนเดิม
น้องทางท้องนะครับ สูง130นะครับสิเปิดไลฟ์นะครับนี่
เปิด 85,000 บาทค่ะ
85,000 บาทกะตอนในที่เก่านะครับเนาะ
ค่ะ ต่อได้เหมือนเดิมค่ะ
เอาบอกเบอร์ให้น้องอีกรอบนึงพี่ ครับ ครับ
084-2902838 ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับ บ้านน้องกรุงพัฒนานะครับ เปิดน้องทางท้องนะครับ อายุปี 6 เดือนนะครับ สูง130นะครับผมหน้าตาดีอัตลักษณ์เด่นนะครับขวนจับดีนะครับ เบิ้งเนื้อหนังนี่สวยเต็มนะครับบันไทยกันมุนงามสวยเลยบักนาวตัด นะครับโอ้สวยครับแม่นี่มาเบิ้งตัวจริงกันได้นะครับ เป็นดาวไปเลี้ยงนะครับ ผม85,000ต่อรองราคาได้นะพี่เนาะ
หน้างามต่อได้ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ผมมาเบิ้งตัวจริงกันได้นะครับ อยู่ ซอยบ้านดอนดูนะครับ สอบโทรมาสอบถามกันได้นะครับเอามือนี้มี2ตัวนะพี่เนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
แม่ทับทิมที่ว่ารับประกันทองบิ๊กเบิร์ดนะครับ125,000บ่พี่
ค่ะ
แล้วก็น้องทางทองนะครับ สาวน้อยหน้าตาดีอัตลักษณ์เด่นนะครับ85,000 ต่อในทุกตัว
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องเบิ้งมารับชมเหมือนเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ